เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by ซิโก้สไตล์ประจำวันที่ 18 กรกฎาคม 2563 โดยชายผู้บ้าคลั่งบอลไทยครับเราดูข่าวบอลไทยเช้านี้กันดีกว่านะครับผมว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างครับเช้านี้ พรีวิววิเคราะห์ศึกฟุตบอลเจลีกคู่ระหว่างคาชิมะแอนท์เลอร์พบกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสช่วงเย็นวันนี้ โดยการนี้นะผมเป็นการวิเคราะห์บอลเจลีกนะฮะในศึกเจลีกฟุตบอลเมจิยาสุดะนะฮะคู่ระหว่างคาชิมะแอนท์เลอร์จะปะทะกับทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสจะเตะกันเวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไปที่สนามคาชิมะซ็อกเกอร์สเตเดียม ก็นะผมงานนี้นะฮะทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสต่อ 0.25 กันเลยทีเดียว เรามาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันก่อนดีกว่านะฮะเริ่มจากทางฝั่งคาชิมะแอนท์เลอร์กันก่อนเลยก็แล้วกันครับ วันที่ 16 เดือน 2 2020 แพ้นาโกย่าแกมปัสเอสไป 0-1 วันที่ 23 เดือน 2 2020 แพ้ซานฟรานเช่ฮิโรชิมาไป 0-3 วันที่ 4 เดือน 7 2020 แพ้คาวาซากิฟรอนตาเร่ไป 1-2 วันที่ 8 เดือน 7 2020 แพ้คอนซาเลซัปโปโรไป 0-2 แล้ววันที่ 12 เดือน 7 2020 แพ้อุระวะเรดไดมอนด์ไป 0-1 ส่วนทางฝั่งโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนั้นก็มีดังต่อไปนี้ วันที่ 19 เดือน 2 2020 ชนะซิดนีย์ FC ไป 4-0 วันที่ 23 เดือน 2 2020 แพ้กัมบะโอซาก้าไป 1-2 วันที่ 4 เดือน 7 2020 เสมอกับอุระวะเรดไดมอนด์ไป 0-0 วันที่ 8 เดือน 7 2020 ชนะโชนันเบมาเร่ไป 3-2 แล้ววันที่ 2 เดือน 7 2020 แพ้ FC โตเกียวไป 1-3 ครับ ส่วนสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมนะฮะ ทางฝั่งคาชิมะแอตเลอร์นั้น อันโตนิโอ คาร์ลอส ซาโก้นายใหญ่ชาวบราซิเลียน ไม่มีปัญหาเรื่องตัวผู้เล่นที่เข้ามาต้องให้กังวลนะฮะ คาดกันว่าเกมนี้พวกเขาจะมาในระบบ 4-4-2 พร้อมกับส่งอีเวราโด 3 นัด หัวหอกชาวบราซิเลียนเป็นตัวชูโรงในแดนหน้า ร่วมกับฮวนเอวราโน 4 นัด พร้อมกับวางริวจิ อิซุมิที่ลงไป 4 นัด กับโชมะโดอิที่ลงไป 3 นัด ที่เตรียมคอยขึ้นเกมริมเส้นนั่นเอง ส่วนทางฝั่งโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะฮะ ทางอังเก้ปอสเทโกกูนายใหญ่ของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสไม่มีรายงานตัวเจ็บตัวแบนเข้ามาให้ต้องกังวลนะฮะ ส่วนเกมการจัดทัพคาดกันว่าจะส่งผู้เล่นดีที่สุดลงสนาม และจะได้เห็นธีราทรบุญมาทันที่ลงมาแล้ว 4 นัด แบ็กซ้ายออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมนี้ในระบบ 4-3-3 พร้อมกับวางเคตาเอนโดที่ลงไป 3 นัด และยิงไป 1 ประตู อาโดโอนาอิลลงไป 3 นัด ยิงไป 1 ประตู และเทรุฮิโตะนากากาวะที่ลงไป 4 นัด ยืนเป็นเป้าหน้านั่นเอง ส่วน 11 ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในเย็นวันนี้นะผมของทางฝั่งคาชิมะแอนท์เลอร์นะฮะก็จะใช้ระบบ 4-4-2 ก็ได้แก่คอนซันแทโทโมยะอินุกะอิโกอิมาชิดะอาซุโตะอุชิดะคัตสึยะนากาโตะลีโอซิวาเคนโตะมิซาโอะโชมะโยอิเรวจิอิซุมะเอเวอรันโดสตัม แล้วก็ฮวนอาราโนนะฮะส่วนทางฝั่งทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะผมก็จะใช้โยจิคายิชาวะ เคนมัตสึบาระชิโนสุเกะฮาตานากะ มากิโตะอิโตะ ธีรทรบุญมาทันทาคุยะคิตะทาคาฮิโร่โอกิฮาระมาโกสจูเนียเทรุฮิโตะนาคากาวะเอคิตะเอนโดและก็อาโดอูไนวูนะฮะ โดยงานนี้โยโกฮาม่าเอฟมารินอสทีมของเจ้าอุ้มธีรทรนะครับผมเกมล่าสุดพลาดท่าสะดุดแพ้ FC โตเกียวไป 1-3 ทำให้เกมนี้พวกเขาต้องเน้นมากเป็นพิเศษเพื่อกลับมารักษามาตรฐานเดิมให้ได้อีกครั้ง มองโจทย์ในเกมนี้นับว่าเป็นไปได้เหมือนกันนะผมในการหวังจะลุ้นถึงชนะเพราะเจ้าบ้านคาชิมะแอนเลอร์นั้นที่นาทีนี้มีแต่ดีแต่ก็ชื่อกลับมาแพ้ 5 นัดติดต่อกันนะฮะเข้าไปแล้วรวมทุกรายการต่อให้เกมนี้ราคาจะเปิดให้โยโกฮาม่าเอฟมารินอสบุกมาต่อนะฮะซึ่งสวนทางกับทาง H2H ช่วงหลังที่เป็นรองแต่ว่าด้วยฟอร์มนาทีนี้ล้วนๆแล้วยังไงก็ต้องยศให้กับทาง F มารินอสอยู่ดีนะครับงานนี้ ส่วนสกอร์ในเย็นวันนี้นะผมที่คาดว่านะฮะทางเจ้าทีมเจ้าอุ้มนั้นก็มีโอกาสชนะสูงนะผมเอาสกอร์ไปเลย 2-0 ในเกมนี้สู้ๆกันแล้วกันนะฮะโยโกฮาม่าเอฟมารินอส เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ AFC โพสต์ 4 เซนเตอร์ฮาล์ฟที่สุดของทีมชาติไทยในตอนนี้คุณชื่นชอบใครมากที่สุด โดยงานนี้ทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพของกุนซืออากิระนิชิโนะนะฮะมีอยู่ 2 โปรแกรมในช่วงปลายปีนี้ทั้งศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียที่กำลังรุ้นเข้าสู่รอบ 12 ทีมสุดท้ายและก็ AFF Suzuki Cup 2020 เป้าหมายสำคัญคือการทวงบัลลังก์แชมป์จากเวียดนามให้จงได้ ล่าสุด AFC หรือว่าสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียนะฮะได้โพสต์ 4 เซนเตอร์ฮาล์ฟที่สุดของทีมชาติไทยในตอนนี้ที่คุณชื่นชอบนั้นใครมากที่สุดประกอบไปด้วยเริ่มจากคนที่ 1 กันนะครับมาเนลทอมเบีย โดยเจ้าหนูคนนี้เป็นปราการหลังลูกครึ่งไทยเยอรมันวัย 6 ปีคนนี้จากทางทรูแบงคอกยูไนเต็ดนั้น มีความแข็งแกร่งมีการอ่านเกมที่เด็ดขาดเขาคือผลผลิตจาก Academy VfB สตุตการ์ดทีมลีกของเยอรมัน ต่อมาคนที่ 2 ก็จะเป็นพันษาเหมวิบูลย์ปราการหลังร่างโย่งเจ้าของส่วนสูง 191 เซนติเมตรหนึ่งกำลังสำคัญในรับจากทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะฮะคอยเก็บกวาดจังหวะช่วงชิงลูกกลางอากาศ ต่อมาคนที่ 3 ก็จะเป็นสุพรรณทองสงหนึ่งผลผลิตจากทางเมืองทองวัย 25 ปีคนนี้ซึ่งปัจจุบันเป็นกำลังสำคัญให้กับแนวรับให้กับทางสุพรรณบุรี FC หลังอาการบาดเจ็บของเขาหายดีแล้วเมื่ออากิระนิชิโนะได้ติดตามดูฟอร์มสู่ขุมกำลังทีมชาติไทย และคนสุดท้ายนะผมก็จะเป็นนะฮะคนที่ 4 มิก้าชูนนศรีปราการหลังลูกครึ่งไทยเวลส์นักเตะไทยคนแรกที่ได้ลงเล่นบนเวทีพรีเมียร์ลีกปัจจุบันเป็นกำลังสำคัญของทรูแบงค็อกยูไนเต็ดแล้วแฟนบอลนะผมชื่นชอบใครมากที่สุดนะฮะ4คนนี้เราสามารถไปร่วมกันให้กำลังใจพวกเขาได้แล้วก็ไปติดตามรับชมพวกเขาได้นะฮะทุกๆคนนั้นเวแต่คนเก่งทั้งนั้นเลยนะครับงานนี้ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ แพร่เน้นฟิตเต็มร้อยก่อนจะวางคิวอุ่นเครื่องเดือนสิงหาคมนี้ โดยงานนี้นะผมโค้ชหนุ่มอานนท์บรรดาศักดิ์นะฮะหัวหน้าผู้ฝึกสอนสโมสรม้าคะนองศึกแพร่ยูไนเต็ดทีมน้องใหม่ไทยลีก 2 เผยไม่เร่งลงแท็กติกเกมอุ่นเครื่องเพราะต้องการให้สภาพร่างกายนักเตะนั้นฟื้นฟูเต็มร้อยเสียก่อนหลังทีมกลับมารวมตัวซ้อมเต็มรูปแบบกันตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมที่ผ่านมานะฮะวางแนวทางคร่าวๆอาจจะเริ่มมีการลงเกมกันเองปลายเดือนกรกฎาคมนี้ก่อนจะวางคิวอุ่นเครื่องอาทิตย์ละ 1 ครั้งเป็นอย่างน้อย โดยทางโค้ชหนุ่มอานนท์บันดอนศักดิ์นะผมกล่าวถึงการซ้อมและก็สภาพความฟิตของนักเตะทีมแพร่ยูไนเต็ดมาว่าถือว่าน่าพอใจกับสภาพร่างกายของนักเตะที่เริ่มมีความฟิตมากขึ้นเรื่อยนะฮะแต่เราจะไม่เร่งลงรายละเอียดมากมายสักเท่าไหร่นัก เพราะเกรงว่านักเตะนั้นอาจจะมีอาการบาดเจ็บนะครับรอให้สภาพร่างกายฟื้นฟูเต็มที่เสียก่อนคาดว่าประมาณปลายเดือนกรกฎาคมนี้เราจะเริ่มที่มีเกมอุ่นเครื่องซึ่งอาจจะต้องอุ่นกันเองก่อนนะฮะจากนั้นต้นเดือนหน้าจะมีการเซตโปรแกรมอุ่นเครื่องกับทีมอื่นๆอย่างจริงจังซึ่งคาดว่าอย่างน้อยอาทิตย์ละ 1-2 นัด สำหรับทีมแพร่ยูไนเต็ดนั้นล่าสุดหลังเกมการแข่งขันผ่านไป 4 นัดก่อนจะเลื่อนลีกรั้งอยู่ที่ 6 ของตารางคะแนนมี 7 แต้มตามหลังทีมจ่าฝูงอยู่เพียงแค่ 3 แต้มเท่านั้นนะครับโอ้โหเป็นว่างานนี้นะฮะทางแพร่ยูไนเต็ดนะผมก็วางแผนเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมรอดูเลยงานนี้กลับมา restart กันอีกครั้งมันอย่างแน่นอน เราที่ข่าวต่อมากันดีก่อนครับ เกษตรศาสตร์เสริมทัพคว้าเมดี้หอกอิหร่านเข้ามาร่วมทีม โดยงานนี้นาคามรกตเกษตรศาสตร์ FC ได้บรรลุข้อตกลงกับทางเมดี้นะฮะดาวยิงชาวอิหร่านวัย 30 ปีคนนี้มาร่วมซันโวประตูให้กับทีมลุ้นศึกไทยลีก 2 แล้ว สำหรับเมดี้วัย 30 ปีคนนี้เป็นกองหน้าชาวอิหร่านเคยผ่านการค้าแข้งมาแล้วหลายสโมสรโดยผลงานที่สร้างชื่อให้กับเจ้าตัวก็คือการพาทีม FC อิกทิกอลนะฮะทาจิกิสถานผ่านเข้าไปเล่นรอบสุดท้ายฟุตบอลถ้วยเอเชียในศึก AFC คัพมาแล้วนั่นเองโอ้โหเป็นว่างานนี้นะฮะก็ถือว่าทางนาคามรกตเกษตรศาสตร์ FC ก็ไม่ยอมน้อยหน้าเหมือนกันครับก็เสริมทัพอีกหนึ่งรายนะฮะเป็นแข้งต่างชาตินั่นเอง เราที่ข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ราชบุรีออกโรงยันฟิลิปโรเลอร์ยังไม่ได้กลับไทยเลยนะ โดยงานนี้ทางราชามังกรราชบุรีมิตรผล FC นะฮะยันฟิลิปโรเลอร์ยังไม่ได้บินกลับเมืองไทยหลังจากมีบางเพจนำเสนอข่าวว่าบิดเบือนจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดมาว่าแค่ลูกครึ่งไทยรายนี้บินกลับจากเยอรมันมาถึงไทยแล้ว ล่าสุดทางสโมสรราชบุรีมิตรผล FC นะฮะออกมายืนยันมาว่าภาพที่สื่อบางเพจชี้ชัดมาว่าฟิลิปโรเลอร์นั้นได้เดินทางกลับไทยแล้วนั้นทางสโมสรขอชี้แจงมาว่าภาพดังกล่าวนั้นเป็นการเดินทางไปพักผ่อนของเจ้าตัวกับครอบครัวไม่เดินทางกลับไทยแต่อย่างใดนะครับสำหรับสถานการณ์ในปัจจุบันนี้ทางภาครัฐไทยรวมถึงศบคนั้นยังไม่ได้อนุญาตให้มีการเดินทางเข้าออกระหว่างประเทศแต่อย่างใดเลย เอาเป็นว่างานนี้ผมก็เป็นการบิดเบือนกันเล็กน้อยนะฮะซึ่งทางขวัญและก็กำลังใจและก็แฟนๆบอลนะผมอยากจะให้ฟิลิปคนนี้กลับมาร่วมทัพให้เร็วที่สุดนะฮะแต่ก็ด้วยที่ว่าทางศบคนั้นเขาก็ยังมีติดเรื่อง แข้งต่างชาติหรือว่าคนต่างชาติเข้ามาในประเทศไทยนะผมยังมีปัญหาตรงจุดนี้อยู่นะฮะต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันครับว่าจะเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by ซิโก้สไตล์ประจำวันที่ 18 กรกฎาคม 2563 โดยชายผู้บ้าคลั่งบอลไทยครับ